ดีครับ นี่คือ Kuhaku Gaming จะมา cast เกม Final Fantasy X HD กันต่อเลยครับ โอเค ทีดัสเป็นไงมั่ง อ๋อ เข้าไปเลย จาก part ก่อนอยู่ดีๆเราสลบครับ หลังจากจับเฟส ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ลองดู ที่นี่ที่ไหนวะ ไม่รู้เลย เฮ้ยหวัดดีทุกคน อยู่ไหนกัน
おかえり。
เฮ้ย ยินดีกับบ้าน
お前。
ベベルで会ったよ。
เฮ้ยนาย
覚えてる？
あ
จำได้ไหม เราเจอกันที่เบเวล
あ。
けど、
เอ้ย
あれが最初じゃないよね。
ใช่แล้ว แต่ว่า
君のことを前から知ってる。
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอกันนะ
きっと、
ฉันรู้จักนาย
ずっと昔から。
俺も
มานานนานนานมากแล้ว
知ってるような気がする。ここは？
ฉันก็ว่าฉันรู้จักนายเหมือนกันนะ
変なこと言うな。
แล้วที่นี่มันที่ไหน
君の家だろ。
เฮ้ย จำบ้านตัวเองไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย บ้านเราเหรอครับ โอ้โห ทีดัส จำบ้านตัวเองไม่ได้
どうしちまってんだよ。
นะ
おい。
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
ねえ、
เฮ้ย
起きてってば。
อะไร วะกะ เฮ้ย ตื่นดิ ตื่นดิ เฮ้ย ใจเย็น
もしかして
หรือว่าเรา
全部夢だろ。
ฝันบ่ะ อ๋อนี่ใช่ฝันไหม
当たり。
夢。ざけんなっての。
ถูกต้องแล้ว เฮ้ยฝันเหรอ
夢なんか見てる暇ないんだからさ。
พูดว่าบ้า
違うよ。
ฉันไม่มีเวลาจะมาฝันนะ
君は夢を見てるんじゃない。
นายเข้าใจผิดแล้ว
君が夢なんだ。
นายไม่ใช่คนเดียวที่ฝัน
な？なんだよそれ。
นายนั่นแหละคือฝัน อ๋อ นายไม่ได้ฝัน แต่ฉันคือ เฮ้ย แปลว่าอะไรวะ รอก่อน เฮ้ย โอ้ มันบอกว่าเราเป็นฝัน เราไม่ได้ฝัน เราคือฝัน ใจบอกว่า
昔、大きな戦争があった。
งงเลย
ああ、
ณ เวลานานมาแล้ว เคยมีสงครามนะ
機械の。
うん。
อ๋อ
ザナルカンドとベベルが戦ったんだ。
ที่มีมาชิน่าใช่ไหม ใช่ สงครามระหว่างซานาคารและเบเวล
初めから勝負はついてた。ベベルの軍隊はみんな機械で、
เบเวลมีพวกมาคินะ
ザナルカンドの召喚士たちは
เลยน่าจะชนะตั้งแต่แรก
バタバタやられちゃったよ。
พวกซานาคาร
ザナルカンドは
ไม่ไหวหรอก
滅びるしかなかったんだ。
ซานาคาร
だから、
คงจะต้องแพ้แน่
姿だけでも残そうとしたんだよ。
พวกเราก็เลย พยายาม
何
จะรักษาความทรงจำของเราไว้
したんだよ。
เฮ้ย พวกนายทำอะไรกัน
生き残った召喚士と、それに町の人たちもみんな
ซัมมเนอร์ที่เหลือ และทุกคนที่รอด
祈り子になったんだ。召喚するためにさ。
จากสงครามมาที่เฟส
召喚って
และกลายเป็นซัมมนิ่ง
シン。
เฮ้ย ซัมมนิ่ง
違うよ。
แปลว่าซินเหรอ
ここだよ。
ไม่
眠らない町。
ไม่ใช่ซินนะ ที่นี่
ザナルカンド。
ซานาคาร
あ？
ที่ที่ไม่มีวันหลับ
祈り子たちの夢を束ねて
ฮะอะไร
町の思い出を召喚したんだ。
อ๋อความฝันของเฟส
一つ一つの建物だとか、
คือความทรงจำของที่นี่
町に住んでた人とかね。
เขาเรียกตึกทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนที่มีชีวิตอยู่ที่นี่มาหมด
人ってそれも夢かよ。
เฮ้ย ทุกคนเหรอ เฮ้ย เป็นความฝันหมดเหรอ
俺も。
ฉันก็เป็นความฝัน อ๋อ เยดโด
君は
อะไรวะ
祈り子たちの夢。
เพิ่งรู้ว่าทีดัสเป็นความฝัน
君のお父さんもお母さんも
ใช่เธอเป็นความฝันของพวกเฟส
みんなみんな
เธอ
夢。
พ่อ แม่ ทุกคนเป็นความฝันหมด
祈り子たちの夢が消えたら。
ถ้าเฟสหยุดฝัน นี่แหละครับ ไม่เหลือซากเลยธนาคาร อ๋อ แสดงว่ามันตายไปก่อนทีดัสอีกธนาคารเนี่ย
やめろよ。夢でも何でもいいよ。
เฮ้ย พอดิ
俺を
ไม่สนใจ ถ้าฉันเป็นความฝัน
消すな。
ずっと夢を見てて、
แต่ฉันชอบอยู่ที่นั่น
なんだか疲れちゃった。
เราฝันมานานแล้วนะ เขาบอกจริงเราเหนื่อยนะ
ねえ、君と君のお父さんなら
โอ้เฮ้ย เหนื่อย
僕たちを眠らせてくれるかな。
นี่ เธอและพ่อเธอ
君とお父さんは
ปล่อยให้พวกเรา
芯に触れた。
หลับไหลได้ไหม
スピラをめぐる死の螺旋、
เธอและพ่อของเธอโดนซินจับ
その中心にいる芯にね。
ซินที่วนรอบทุกสิ่งทุกอย่างของสปีละ
わけわかんねえよ。
เฮ้ย พูดอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยนะ
君たちはもうただの夢じゃない。
พวกเธอสองคน
お願い、目を開けて。
เป็นมากกว่าความฝันแล้วนะ
もう少し
ตื่นด้วยตื่นด้วย
走ってみせてよ。
อีกสักแป๊บก็ได้งั้น
君は夢を終わらせる夢に
เธออาจจะเป็น
なれるかもしれない。
ความฝันที่จะหยุดยั้งความฝันของพวกเรา เราจะได้เลิกฝัน โอ้โห เฮ้ย ไอเด็กแกเนี่ย สุดยอดมากเลย เฮ้ย ตื่นแล้ว
大丈夫？よかった。
เป็นไรเปล่า
もうすんごく心配したんだから。
ดีจังเลย เฮ้ย
大丈夫？
พวกเราเป็นห่วงนายมากเลยนะ เข้าใจเปล่าเป็นไรไหม
うん。
どうしたの？
เออ ฉันก็โอเคนะ
なんでもないよ。気失って
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
夢見てた。
ไม่มีอะไร ฉันแค่สลบแล้วก็ฝันเล็กน้อย
みんなに呼ばれて目が覚めた。よっ。
พวกเธอเนี่ยเรียกฉัน ฉันก็เลยตื่น
よく寝たし気力回復。じゃあ
โอ้ หลับดีมากแล้ว
行くっす。
พร้อมแล้ว ไปเลยทุกคน เฮ้ย ถึงแล้วหรือเปล่า
こりゃ俺たちの出番だな。
อย่างวะ เฮ้ย
水中で何が起きても3 人だけで切り抜けてもらうしかないわ。
เหมือนได้เวลาพวกเราแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้น
危なくなったら
พยายามเข้านะทั้ง 3คน
すぐ引き返して。
おう。
ถ้ามันอันตราย
無理
ก็ถอยเลย
しないでね。
เข้าใจแล้ว ระวังตัวด้วย เข้าใจแล้วทีดัสบอก ไปกันเลย โอ้ย ให้เราไปไขปริศนาตลอด มา ไขก็ไข โอ้โห หยดลูกบอล ดึ๊บ อ่าฮะ มา เฮ้ย อะไร 3อย่าง นิโกะไปสีเขียว ทีดัสนายไปสีนี่ วากานายไปสีแดงเลย เฮ้ย กดดีวะ เฮ้ย เฮ้ย หรือเปล่า แค่ กดแล้ว ไปกัน
そろそろ来るはずだ。
โอ้โห ผ่าน เฮ้ย
召喚師の力を試すために
เดี๋ยวคงตามมาทันแล้ว
奴は魔物を放った。
誰がですか？
เขาคงส่งซัมมอนเนอร์
ユーナレスカだ。
มา
ユーナレスカ様？
เฮ้ยเขาคงส่งปีศาจมาสู้พวกเราแล้ว
ザナルカンドで
ท่านยูนาเลสกา
強い召喚師を待っている。
เฮ้ยท่านยูนาเลสกาเหรอ ใช่
生きて
ที่ธนาคาร
いらっしゃる。
เขาแหละรอพวกเรา
マイカやシーモアと同じだ。
ฮะ เธอยังมีชีวิตเหรอ
そうですか。
เฮ้ย มีมากเท่าไมกะและ
おじけづいたか。
いいえ、
ซีมอร์ เฮ้ย
もう
งั้นเหรอ
何も怖くないんです。
จะถอยไหม ไม่ถอยนะ
ブラスカの娘だな。
โอเคฉันไม่กลัวอีกแล้ว
最後まで
โอ้ บัสกา
そうありたいと思っています。
คงจะภูมิใจ ใช่ ฉันจะทำให้พ่อภูมิใจแน่นอน ใจเย็นๆนะเว้ย ทีดัส
来る。
เฮ้ย ถึงแล้ว ที่นี่นี่ว่า เฮ้ย กำลังมาแล้ว Protect นี่ไง Photon Wing โอ้โห รอ900เย็ด โอ้โห เรมดี้ครับ ใน ยาพิษนี่หว่า เฮ้ย มานาเบฟโอ้3,000ดอกเดียวตายเลยว่ะ เฮ้ยใช้อีกละ เด็กเนี่ย Power Break โอ้โห ท่าอีกละตลอด มาอยู่นะ เรียกออกมาเลยโยจิมโบ ซันมาโตะ โอ้ ใช้แม่งโอเวอร์ไดมาเลยครับ แน่นอน โชว์เท่ด้วย เฮ้ย ตายเลยค่ะ โอ้
ねえ、ちょっと休憩しない？
休む必要はない。あと一息で山頂だ。
นี่ พักสักนิดได้ไหม
あとちょっとだから休みたいんだってば。
ไม่ต้องพัก รีบไปเลย เฮ้ยขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหม
考える時間少ししかないんだもん。
リュック。
แปลว่าถ้ารีบไปเราไม่มีเวลาแล้วนะ
いいよ、歩きながら考えるから。
นิคุ โอเค เราจะคิดแล้วกัน
落とした。
โห
行こうぜ。
รีบคิดว่ะ ไปกัน
本当に
รีบไปกัน
もうすぐなんだよな。
とうとうここまで来ちまったな。
เราใกล้ถึงแล้วใช่ไหม เรามาไกลแล้ว
何がおかしいんだよ。
昔の俺と同じだ。
ขำอะไรวะ
あの時
นายเนี่ยเหมือนกับฉันแต่ก่อนเลย
ザナルカンドに近づくほど俺も揺れた。
ตอนฉันใกล้สถานการณ์
たどり着いたらブラスカは究極召喚を得て
ฉันคิดว่า ถ้าเราถึงแล้ว
シンと戦い
บัสก้าจะเรียกไอออนสุดท้าย
死ぬ。旅の初めから覚悟していたはずだったが、
เขาจะสู้ซินและเขาก็จะตาย
いざその時が迫ると
ฉันคิดว่าฉันคิดมานานแล้ว
怖くなってな。
なんつうか
แต่ตอนฉันยืนอยู่ที่นั่น
意外です。
ฉันก็เหมือนกับว่า
伝説のガードでも。
แย่
迷ったりするなんて。
เฮ้ยไม่คิดเลยนะ การเรียนที่เก่งบางทีก็แย่เหมือนกันใช่ไหม
何が伝説なものか。あの頃の俺はただの若造だ。
การเรียนที่เก่ง
ちょうど
ตอนนั้นฉันเป็นแค่เด็กนี่หว่า
お前ぐらいの年だったな。何かを変えたいと願ってはいたが、
ประมาณอายุเท่านายนี่หว่า
結局は何もできなかった。
ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกแต่ว่า ฉันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
それが俺の物語だ。
นั่นแหละ คือนิทานของฉัน โอเค เรื่องของฉัน หรือเรื่องของทีดัส ใกล้จะถึงแล้วว่ะนั่นไงสนาคาร
1000 年前に滅んだ都市。
โอ้เมืองที่ตายไปแล้ว
この目で確かめたいと思っていた街。
1,000 ปีก่อน เมืองที่อยากจะเห็นด้วยตาตนเอง
ユーナの旅の目的地。
จุดสุดท้ายของการเดินทางของยูนะ ไม่เราจะไม่ให้เป็นจุดสุดท้ายเราต้องมุ่งหน้าต่อไปเข้าใจไหม
俺の物語の最終章なのかも。
นี่คือ บทสุดท้ายของนิยายฉันโอ้โห
いろんな思いが浮かんでは消えていった。
ฉันคิดมาเยอะมาก
言葉にならずに
แต่สิ่งที่ฉันคิดมันก็ผ่านฉันไปหมด
通り過ぎていった。
ฉันแค่ได้แค่คิด
みんな本当にいいの？あそこに着いたらユーナンは。
ไปเรื่อยๆโอ้โห ยูนะฉันบอกว่าไม่นะ ถ้าเราไปนั่น ยูนะจะตายนะ เฮ้ยใจเย็นยีกุเฮ้ย
リュックの気持ちはとても嬉しいんだ。
เธอเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีนะฉันขอขอบคุณ
でもね、もう
แต่ฉันต้องไปนะ
引き返さない。
引き返せなんて言わないよ。でも考えようよ。
ไป ที่ธนาคาร ฉันไม่ได้บอกว่าไม่ต้องไป
ユーナ助かる方法
แต่ว่า ขอคิดสักแป๊บไม่ได้เหรอ
考えようよ。
น่าจะมี
考えたら
ทางที่จะช่วยยูนาได้
迷うかもしれないから。
ユーナ。
ฉันก็รู้แล้วตั้งแต่แรกว่าทำอะไรไม่ได้
ありがとう、リュック。
ขอบคุณนะริโกะ ขอบคุณ
大好きだよ。
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างฉันรักเธอนะริโกะโอ้โห
嫌だよ、ユーナ。
เป็นเพื่อนกัน อย่าพูดแบบนั้นดียูนะ
そんなこと言っちゃ嫌だよ。
ยังไม่จบนะการเดินทางของเธอ
シドさんによろしく。
บอกซิดขอบคุณด้วยนะ
嫌だよ、
ลุงอยู่นะ
自分で言いなよ。
ไม่ บอกเองดิ
お願い。
そんなこと言わないでよ。
ขอร้องนะ
もう会えなくなるみたいで嫌だよ。
อย่าบอกอย่าพูดแบบนั้นดิอยู่นะ อย่าพูดอย่างกับพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีก
キマリ、行こう。
คิมาริไปกัน นะอยู่นะทำตกรู้นะเว้ย ต้องเปิดดูครับ ทีดัสโชเท่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เราดูอ่ะไอ้บ้า มันดูคนเดียว
アーロンさん、キマリから聞きました。
ท่านอารัน
私をベベルから連れ出せという父さんの言葉。キマリに伝えたのは
คิมาริบอกฉันแล้ว ว่าทำไมอยาก
アーロンさんですよね。
ให้เอาฉันไปจากเบเวลใช่ไหม
いつかお会いしたいと思っていました。
เธอใช่ไหมบอกคิมาริ
お会いできて
อยากจะเจอท่านนะสักวัน
嬉しいです。ガードまで務めていただいて、
ฉันดีใจที่ได้เจอท่าน
どう
การที่ได้มีเธอเป็นการเดียนของฉัน
お礼をしたらいいのか。いいえ。
ก็อยากจะขอบคุณมากนะท่านอารอน
お礼は
แล้วก็
シンを倒すこと。
ถ้าฉันชนะซิน
そうですよね。
ก็ขอ
はい。
ขอบคุณท่านด้วยนะ ฉันจะ
私は
ทำแบบนั้นแหละ
シンを倒します。みんながこれを見る頃には
ใช่ แต่ฉันจะสู้ซิน แล้วก็ชนะซิน
シンはもういないでしょう。
ให้ทุกคนมองดูฉัน
それに
ซินคงไม่อยู่แล้ว
私も。
แต่ว่า ฉันคงไม่อยู่
だから今のうちに言っておきます。
เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
アーロンさん、
ฉันก็เลยอยากจะพูด
ありがとうございます。
ท่านอารัน ขอขอบคุณมากนะ
キマリ、初めて会った日のこと
คิมาริ
覚えてる？
จำได้ไหมวันแรกที่เราเจอกัน
私が7 つの時だよ。父さんが
ฉันอายุแค่ 7 ปีเอง
シンを倒して、
พ่อเพิ่งชนะซิน
ベベルは大騒ぎでね。
และเบเวล
みんなが父さんを褒めたたえて、
กำลัง ฉลอง ทุกคนบอกว่าพ่อเป็นฮีโร่
自分のことみたいに嬉しかった。でも、夜になって思ったんだ。
ฉันดีใจมาก แต่ว่า
シンを倒したけど、
ตอนค่ำมาฉันก็คิดว่า
父さん死んじゃったんだ。
พ่อฉันชนะซินแล้วแต่พ่อตายไปแล้ว
私、一人ぼっちなんだって、眠れなくて、
ตอนนี้ ฉันอยู่คนเดียวแล้ว
そのまま街に出て、
ฉันนอนไม่หลับ
お祭り騒ぎを抜けて、
ตอนอยู่ข้างในเมือง
ベベルの長い橋に立って、
ฉันก็ไม่ไปใกล้พวกทุกคน
一人で眺めてた。
ฉันอยู่ที่เบเวล
父さんを見送った橋から、
ที่ที่พ่อแล้วฉันบอกลากันอยู่คนเดียว
父さんが戦った平原を。
ฉันเห็น
そしたら、
ที่ที่เขาสู้กับซินนะ
キマリが現れたんだ。ブラスカの娘を探しているって言ったでしょ。
และ นายก็โผล่มาคิมาริเธอบอก
最初は
หาลูกของบลัสกาใช่ไหม
怖かった。
ตอนแรก
でもすぐに分かったよ。
ฉันก็กลัวอยู่นะ
優しい人なんだって。
แต่ว่า
<laughs>
ฉันรู้เลยว่าเธอเป็นคนที่ใจดี
子供と話すの慣れてなかったんだよね。
เธอแค่คุยกับเด็กยังไม่ค่อยชินใช่ไหม
私がブラスカの娘ですって答えたら、ベベルから
แต่ฉันบอกว่าฉันเป็นลูกของบลัสกา
一番遠いところへ私を連れて行くって。
เธอบอก อยากจะเอาไปจากเบเวลให้ไกลที่สุด
これは死にゆく者の願いだって。
นั่นแหละ
私、
คือสิ่งที่พ่อฉันอยากให้
泣いちゃったよね。
あれはね、
ขอ เหมือนกับว่าฉันจะร้องไห้นะตอนนั้น
父さんが死んだんだって、
เพราะตอนนั้น
もう会えないんだって
ที่ฉันรู้ว่าพ่อตายแล้ว
分かったから。
ว่าอีก
キマリ、
คงไม่เจอพ่ออีก
何も言わずに抱きしめてくれた。
เธอก็
ビサイドに着いてからも私泣いたっけ。
กอดฉันอย่างเดียว ไม่พูดอะไรสักคำ
私を寺院に預けたら、
แต่ฉันก็ยังร้องไห้จนถึง
キマリ、村を出ようとしたじゃない。
บิเซ ตอนที่
行かないでってしがみついて泣いた。
ให้ฉัน
あれから
ไปเทมโปบอกว่าอย่าไปอย่าไป
ずっとそばにいてくれて、キマリ、
เธอก็ฟังฉันมาตลอดนะคิมาริ
本当に
ขอขอบคุณมากนะคิมาริ
ありがとう。折れた角、好
ขอขอบคุณมากเลย
きだよ。
ฉันชอบ
ワッカさん、
เขาที่หาของเธอมาตลอดนะ
ルール、
วากะ
ビサイドで暮らした日々、
ลูลู
ずっと忘れない。
ไม่ลืมนะ ทุกวัน
チャップさんと3人でよく遊んでくれた。
ที่ใช้ โตกับเธอพวกเธอ
だから私いつも元気でいられたよ。
แล้วก็พวกเราชับปูด้วยนะ
召喚士にやるって言った時、
ฉันก็เลยคิดว่า ฉันดีใจที่สุดเลย
あんなに反対してたのに。
ตอนที่พวกเธอไม่ยอมให้ฉันเป็น summoner
ごめんなさい。いつか謝ろうと思ってた。
แต่ฉันก็เป็นเหมือนเดิม ฉันก็โทษนะ
でもね、
ฉันอยากจะขอโทษมาตลอด แต่ว่าเธอรู้ไหม
反対された時、
ทั้งสองคน
とても嬉しかったんだ。
ตอนพยายามจะหยุดฉัน
私のこと、
ฉันดีใจมากเลยนะ
心配してくれてるんだなって、
ฉันรู้ว่า
本当に兄さんと姉さんができたみたいだった。
พวกเธอ รักฉัน เหมือนกับพี่ชาย
ううん、本当の
และพี่สาวฉัน
兄さんと
ไม่ พวกเธอแหละเป็นพี่ชาย
姉さんだと思ってる。
และพี่สาวฉันจริงๆ
変かな。
จะพูดอะไรอีก
ブリッツをしているワッカさん。好き。
ฉันรักนะ
怒りんぼのルールー。
ที่ ตอนที่วากะเล่น blitzball แล้วฉันชอบเธอมากเลยนะลูลู
どんなに叱られても、好き。
เวลาพูดว่าอะไรฉัน
それから、
รักมาก โอ้โห
新入りガードくん。
เวลา แล้วก็เหลือแค่
ザナルカンド・エイブスのエース。
guardian คนใหม่ใช่ไหม Star Player แห่งสถานการณ์
君は、
S เธอคือ
君が、
ฉันคือ
君と
แบบว่ายังไง ฉัน
会えてよかった。まだ会ってからそんなに経ってないけど。
ดีใจที่ได้เจอเธอนะ เราอาจจะเจอไม่ได้กันไม่ได้นาน แต่ว่า
不思議。こういうものなのかって思った。
มันก็น่าขำและน่าตลก
それは、
นี่เหรอ ความรู้สึกแบบนี้
想像してたよりとっても素敵な気持ちで。
ความรู้สึก
素敵だけど、
ที่ดีที่สุดที่ฉันเพิ่งเคยรู้สึก
辛いよ。
บางทีมันก็ดี แต่ว่า มันก็เจ็บปวดด้วย
なんだろう。
ฉันคิดว่า
うまく言えないや。
อะไรกัน
とにかく、
อยากจะพูดเฉยๆ
会えてよかった。
ขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ
だから、辛いのかな。
เพราะแบบนี้ใช่ไหม
君と、
ฉันก็เลยเจ็บปวด
別れる時のことを考えると、
ตอนฉันคิดว่า ฉันกับเธอจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
怖いよ。
ฉันกลัวนะ
なんか変だな。
ไม่
ここ、取り直しっす。
ฉันไม่ควรพูดแบบนั้นนะ ไม่ เดี๋ยวฉันจะทำใหม่ โอเคนะ
何してるっすか？
แบบว่า แน่ ทำอะไรเหรอ โอ้โหตอนทีดัสมา ตอนกำลังมองดูพระอาทิตย์ตกพอดี เฮ้ย โอ้ยทีดัส นายรู้จักความลับแล้ว ใช่ แล้วพอให้คืนจะเป็นยังไงครับ นั่นไงทุกคนหวัดดี ทำอะไรกันเหรอ เฮ้ย เงียบๆกันจังวะ นาน เอาแล้ว เปิดเพลงแล้ว โห ฟังเพลงแล้ว เศร้าตลอดเลยเพลงเนี้ย ตึง
最後かもしれないだろう。だから
ฟังดูฉัน
全部話しておきたいんだ。
นะ เรื่องราวของฉัน นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้าย
なあ、もっといろいろあったよな。そういえばあの時とか、
เฮ้ยเนี่ย
誰か
มีเยอะกว่านี้ใช่ไหม
なんかない？
แบบว่า
あのね、
うお、
ทุกคน
何？
思い出話は
ฉันคิดว่าอะไรล่ะ
もうおしまい。
ฉันคิดว่าพวกเราควรจะหยุด อาจจะ สักพัก หยุดก่อนสักพักอย่าเพิ่งไปกันครับทุกคน อ๋อนั่นไง หรือสักพัก อาวุธวางลงทีดัสวาง
行こう。
ไปกันเถอะ เฮ้ย อ๋อได้เวลาไปแล้วเหรอ ไม่ ไม่เว้ย ไปแล้ว โหเดินแบบช้ามากเลยไม่อยากรีบไป ไม่ ทุกคนไปกันหมดละ การเดินทางครั้งสุดท้ายของทีดัสและยูนะ ใกล้จะถึงฉากสุดท้ายแล้วโอ้โห เฮ้อ ไปกัน มุ่งหน้าสู่ วันใหม่ เฮ้ยถึงยัง โอ้อย่าบอกนะว่าใกล้จะถึงแล้ว
長き旅路を歩む者よ、
เฮ้ย โอ
名乗りなさい。
้
召喚師
ซัมมเนอร์
ユーナです。
บอกชื่อมา
ビサイドより参りました。
ฉันคือซัมมเนอร์ยูนะ
顔を、
มาจากบีเซส
そなたが歩いてきた道を見せなさい。
จงลืมตาขึ้น
よろしい。
ให้ฉันดู
大いに励んだようだな。ユーナレスカ様も
ว่าเธอ มา เดินทางมาตอนไหน เธอเดินทางมาดีมากเลย
そなたを歓迎するであろう。ガード衆ともども
ท่านยูนาเลสก็คงยอมรับเธอแน่
ユーナレスカ様の身元に向かうがよい。
ไปตอนนี้เลย
はい。
ด้วยการเดียนของเธอ ไปเลย โอเคเลย ยอมรับเฉยเลย เป็นวิญญาณไว้แต่แก่เมื่อกี้ เห็นไหม ไปเลย ไปเลย บอกให้ไปยังไงโอ้โห
スピラを救うためならば
ช้าเอ๊ะ
私の命など喜んで捧げましょう。
ถ้าเพื่ออนาคตของชีวิตละ
ガードとしてこれほど名誉なことはありません。
ฉันสละชีพตัวเองแน่
ですからヨン君様、必ずや
นี่แหละอาจจะมากเกินไป
シンを倒してください。
ท่านอยู่ข้อง จัดการ
何？
ซินเพื่อสเฟียร่าเลย
今の何？
นี่
かつてここを訪れた。
อะไรเมื่อกี้
ヨン君様って
พวกที่เคยมาที่นี่มาก่อน เขาบอก
あの人、
ท่านโยคุงนี่
大召喚師様のガード？
เฮ้ย
健康中に満ちたこのドームは
เขาเคยปกป้องท่านโยคุงเหรอ
巨大なスフィアも同然だ。思いをとどめて残す。
ทุกคนเนี่ย
いつまでも。
ผ่านมาเยอะมาก ความทรงจำของทุกคนอยู่ที่นี่